สวัสดีค่ะทุกคนที่ท่านเห็นอยู่นี้เรียกว่า Seaplane หรือเครื่องบินน้ำหรือเครื่องบินทะเลนั่นเองนะคะ แล้วก็เครื่องบินนี้เราจะเห็นได้ทั่วไปใน ประเทศแคนาดาที่แวนคูเวอร์ค่ะเกาะแวนคูเวอร์แล้วก็ฟลอริดาสหรัฐอเมริกาซีแอตเทิลแล้วก็มาลดีฟนิวซีแลนด์ฟิจิแล้วก็ที่แคนาดาอีกแห่งหนึ่งก็คือเยลโลไนฟ์แล้วก็ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือดูไบนั่นเองค่ะ ค่ะแล้วก็เครื่องบินชนิดนี้ก็จะใช้น้ำมันก๊าซเป็นเชื้อเพลิงค่ะ น้ำมันก๊าซที่เรียกว่า Jet A1 นั่นเองค่ะ ค่ะจากการที่แม่ขมิ้นเดินทางมาจากวอชิงตันจนถึง แคนาดาก็จะผ่านเกาะเล็กเกาะน้อยต่างๆมากมาย จึงเห็นเครื่องบินชนิดนี้มากมายส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักธุรกิจแล้วก็ผู้โดยสารที่ต้องเดินทางเร่งด่วน เขาไม่ต้องการที่จะนั่งเรือเฟอร์รี่หรือว่าใช้เวลานานจึงใช้เครื่องบินชนิดนี้ในการเดินทางค่ะ ค่ะแม่ขมิ้นก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ได้บ้างไม่มากก็น้อย แล้วพบกันใหม่ในบทความหน้า สวัสดีค่ะ